เคยสงสัยไหมคะว่า ทำไมครูสอนเต็มที่แต่ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนยังไม่ดีเท่าที่ควร หรือบางครั้งนักเรียนดูตั้งใจแต่ไม่สามารถคิดวิเคราะห์หรือแก้ปัญหาได้จริง ปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากนักเรียนอย่างเดียว และก็ไม่ได้เกิดจากครูอย่างเดียวค่ะ แต่มันเกิดจากวิธีการพัฒนาการสอนของเรา โรงเรียนบ้านน้ำลัดสามัคคีของเราได้วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ พบว่าสิ่งที่ต้องเร่งพัฒนาไม่ใช่แค่เนื้อหาหรือผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน แต่คือ รูปแบบการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ท่านผอ.ของเรา นางกุลณัฐเลืองนาราบ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนารูปแบบและวิธีการจัดการเรียนรู้ จึงออกแบบโครงการ ยกระดับคุณภาพการเรียนการสอน สู่การยกระดับคุณภาพผู้เรียน ด้วยกระบวนการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ซึ่งมีหัวใจสำคัญคือ เปลี่ยนการนิเทศจากการตรวจ เป็นการให้การโค้ช แล้วการนิเทศแบบกัลยาณมิตรคืออะไร คือการที่ครูไม่ได้ถูกจับผิด แต่มีเพื่อนร่วมทาง มีโค้ช มี PLC Professional Learning Community โดยเราใช้กระบวนการสำคัญ 3 เรื่อง คือ Lesson Study Co-Planning Coaching Feedback โดยครูจะมานั่งออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ด้วยกัน ทดลองสอนจริง เปิดห้องเรียนให้สังเกตจริง และสะท้อนผลกันแบบสร้างสรรค์ สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด คือ บรรยากาศในการพัฒนาครู จากความกังวล สู่ความสบายใจและอยากที่จะพัฒนา การดำเนินงานของโครงการเริ่มจาก 1. พัฒนาครูแกนนำให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีในการโค้ช 2. ครูทุกคนทำ Lesson Study และ Co-Planning 3. เปิดห้องเรียน Open Class ให้เพื่อนครูเข้าร่วมสังเกตการเรียนการสอน 4. ให้ feedback แบบ Coaching 5. รวมกลุ่ม PLC เพื่อร่วมแลกเปลี่ยน Best Practice กระบวนการนี้ทำอย่างต่อเนื่องตลอดปีการศึกษา ไม่ใช่อบรมครั้งเดียวแล้วจบ ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ยืนยาวและยั่งยืน ผลที่เกิดกับครูหลังเริ่มต้นโครงการจนถึงปัจจุบันเป็นที่ชัดเจนมากค่ะ นั่นคือ 1. ครูสามารถออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หรือ Active Learning ได้จริง 2. เกิดวัฒนธรรม PLC ที่เข้มแข็ง 3. ครูกล้าเปิดชั้นเรียน 4. ครูเริ่มทำนวัตกรรมและวิจัยในชั้นเรียน ที่สำคัญ ครูรู้สึกว่าการนิเทศคือการช่วย ไม่ใช่การประเมิน และผลที่ชัดที่สุดที่เกิดขึ้นกับนักเรียนคือ ผลการสอบวัดประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานรายวิชาภาษาไทย หรือ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เพิ่มจาก 86.41 เป็น 95.00 ซึ่งเพิ่มขึ้นมาถึงร้อยละ 9.94 นักเรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์ที่ดีขึ้น มีความกล้าแสดงออก มีความสุขกับการเรียนรู้ มีอัตราการขาดเรียนที่ลดลงอย่างเห็นได้ชัด โครงการนี้ใช้งบประมาณทั้งสิ้นเพียง 10,000 บาท แต่สามารถพัฒนาครูทั้งโรงเรียน ยกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน สร้างระบบนิเทศที่ยั่งยืน นี่คือการใช้งบประมาณที่น้อยแต่คุณภาพสูงมาก เพราะเราเชื่อว่าถ้าครูเปลี่ยน ห้องเรียนจะเปลี่ยน และถ้าห้องเรียนเปลี่ยน ผู้เรียนจะเปลี่ยน นิเทศแบบกัลยาณมิตรจึงไม่ใช่แค่โครงการ แต่คือวัฒนธรรมการพัฒนาครูของโรงเรียนบ้านน้ำลัดสามัคคี เพื่อเป้าหมายสูงสุด คือคุณภาพของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ค่ะ ขอบคุณค่ะ